ขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อนะพ่อพี่น้องขอบบุญขอบคุณ FC เพิ่นหลายๆที่โอนเงินมาให้สาวเงินใช้ภายในครอบครัวเนาะสาวเงินก็ค่อนข้างที่จะบ่มีเงินคำใช้เนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้จำนวนเงิน 3,000 บาทเนาะสาวเงินดีใจหลายหลายพ่อพี่น้อง สาวเงินขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอย่างสูงเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวเงินก็ดีอกดีใจหลายพ่อพี่น้องเพิ่นได้โอนเงินมาให้จำนวนเงิน 3,000 บาทเนาะ ไว้ใช้ภายในครอบครัวตอนนี้สาวเงินก็ขาดเขินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ค่าเน็ตก็แพงเนาะซื้อนั่นซื้อนี่เนาะใช้จ่ายภายในครอบครัวก็ ของกินของอยากก็ถือว่ามันแพงพอสมควรเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้สงสารสาวเงินเนาะ เพิ่นได้โอนเงินจำนวนนี้มาให้สาวเงินพ่อพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องป้องปายเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วกะสาวเงินกะ อันอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะอยู่ไร่อยู่นาเนาะอยู่กับพ่อแม่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็มานั่งอยู่เตียงอยู่ใกล้เตาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้เตาเนาะพ่อพี่น้อง กล้องมืดเนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่บ่รู้ว่าจังใดเพราะว่ากล้องมัน ขากล้องเฮามันต่ำนะพี่น้องไม้กันสั่นสาวเงินตั้งไว้เนาะบ่มีคนจับให้ก็ ตั้งกล้องไว้ต่ำมันก็สิมันมืดแหน่จักหน่อยเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้สาวเงินมา เปิดคลิปเนาะสาวเงินก็มีข่าวดีมาบอกพ่อพี่น้องทุกคนเนาะ มาบอกพ่อพี่น้องทุกคนได้รับรู้รับทราบนำกันมีข่าวดีพ่อพี่น้องเอ้ย ข่าวดีที่ว่านี่ก็คือ มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อพี่น้องมีผู้ใหญ่ใจดี มี FC สาวเงินให้เนาะ อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้สาวเงินเนาะพ่อพี่น้องสาวเงินก็ดีอกดีใจหลายเนาะบ่ฮู้ว่าสิขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นจังใดเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเคยโอนเงินมาให้สาวเงินเนาะเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้สาวเงินก็เป็นจำนวนเงิน 3,000 บาทพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจำนวนเงินนี่ก็ 3,000 บาทเนาะตอนนี้ก็สาวเงินมานั่งห่มไม้หรือว่าอยู่ใกล้เตาเนี่ยใกล้เถียงอยู่เนาะ จำนวนเงิน 3,000 บาทพ่อพี่น้องเอ้ย สาวเงินก็ดีอกดีใจเลยเนาะบ่ฮู้ว่าสิขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นจังใดแหละพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้ โอนเงินมาให้สาวเงินเนาะ เนื่องจากว่าเพิ่นคิดสงสารสาวเงินแหละพี่น้องเพิ่นคิดสงสารสาวเงินเนื่องจากว่า ช่วงนี้ก็ชื่อหยังมันอยู่ในบ้านเมืองเฮาก็มันก็แพงนะพี่น้อง คือว่าครอบครัวสาวเงินก็ ถือว่า แนวขาดเคินหลายสิ่งหลายอย่างหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีคือคนอื่นเขาเนาะก็ขาดเคินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะซื้ออยู่ซื้อกินซื้อบัตรนั่นแหละพี่น้องเอ้ยซื้อค่าเน็ตเพราะว่ามันก็แพงเนาะ ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อนั่นซื้อนี่ภายในครอบครัวเนาะเพิ่นฝากให้ใช้จ่ายภายในครอบครัวเนาะพ่อพี่น้อง สาวเงินก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ FC คนนี้หลายเด้อเนาะพ่อพี่น้องปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ขอเพิ่นให้เพิ่นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในเพิ่นที่เพิ่นอยากได้เนาะพ่อพี่น้อง ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่นเนาะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงเนาะร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเทมาเด้อเนาะ สาวเงินก็บ่ฮู้สิขอบคุณขอบคุณจังไรแหละพี่น้องนอกจากคำอวยพรเนาะ สาวเงินก็อวยพรบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะพี่น้องเอ้ย ปรารถนาสิ่งใดขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะบ่ว่าชาตินี้และชาติหน้าก็ ขอให้บุญค้ำนำสู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่น เป็นคนดีเนาะขอให้เพิ่นเจอแต่สิ่งดีๆนะพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่โอนเงินมาให้สาวเงินสาวเงินก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยมันก็อยู่นากับพ่อแม่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนี่ เงิน 3,000 บาทเนาะสาวเงินก็สิเก็บไว้ใช้จ่ายภายในครอบครัวเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากได้พี่น้องเอ้ย หลายอย่างขนาดพี่น้องเอ้ยสิสาวเงินอยากได้ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ยังนับศูนย์อยู่เลยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะก็หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากได้ ขาดคืนหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ในบ้านเราก็ถือว่าเครื่องของหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆมันหยังมันก็แพงอะนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็มีจิตใจเมตตาสงสารสาวเงินเนาะ เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเงินก็เฮ็ดช่องมาก็ถือว่าโดนเติบเลยเนาะพี่น้อง สาวเงินก็ได้จักเดือนเนี่ยพี่น้องสาวเงินจำบ่ได้เด้ อีก เหมือน 6-7 เดือนได้ไปจักพี่น้องสาวเงินก็ลืมเนาะ จักสิแม่นเท่าใดสาวเงินก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะ ก็ถือว่าหลายเติบเนาะเพราะว่าสาวเงินเฮ็ดช่วงนั้นช่วง ที่แล้วดำนาเนาะประมาณอยู่เดือนใดเดือน 8หรือเดือน 9สาวเงินก็จำบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าช่องเก่าของสาวเงินน่ะสาวเงินบ้านนาเนาะมีคนติดตามอยู่ ประมาณ300เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสาวเงิน พลาดเองเนาะสาวเงินพลาดเองถือว่าสาวเงินมา บ่ฮู้แหละเพราะว่าอ้ายเตียงเพิ่นนั่นเป็นคน ตั้งให้เนาะแต่สาวเงินก็บ่ฮู้ว่ารหัสเนี่ยต้องใช้บ่หยังสาวเงินก็เลยบ่ฮู้ว่ารหัสอิหยังเพราะอ้ายเตียงเนาะใส่รหัสไว้แล้วมีอันว่ารูปรหัสอยู่ในโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ สาวเงินก็ ลงไปลบนะเพราะว่าปกติเราสิถ่ายอันนั้นเราสิลบ เฉพาะตัวเราสิถ่ายคลิปวิดีโอตอนเราเอาลงแล้วเราก็ลบนะพี่น้อง ก็เลยลงไปลบอันนั้นเนาะลงไปลบรหัส ก็เลย เพราะว่ารหัสมันต้องใช้หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย ลบถิ่มตั้งเฟซอันตั้งหรือมาตั้งเฟซเด้อพี่น้องตั้งช่อง YouTube ใหม่ขึ้นมาเนาะ ตั้งช่อง YouTube ใหม่ขึ้นมาเป็นช่องเงินทองสาวลาวเนาะพี่น้องช่วงนั้น ช่วงช่องเก่าสาวเงินเฮ็ดประมาณอยู่เดือน 5เนาะเดือน 5สิเข้าเดือน 6หรือว่าเดือน 6นี่บ่พี่น้องเพราะว่าช่วงสิดำนาตอนนั้นเพราะว่าบ้านกล้าอิหยัง ช่วงนั้นหาหน่อไม้หน่อมันเนี่ยเนาะแล้วก็มาช่องใหม่นี่ก็เฮ็ดช่วง แล้วดำนาเนาะพี่น้องเนาะแล้วดำนา แล้วดำนาก็โดนเติบเลยสาวเงินเฮ็ดก็ได้ ช่วงนั้นก็เนาะแล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่าหลายเดือนเติบแล้วสาวเงินก็หากะผ่านกฎ YouTube เนาะพ่อพี่น้องหากะผ่านกฎ YouTube เนาะ แต่ว่ารหัสพวกรหัสพินอีหยังยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ยังโดนเติบเนาะสาวเงินก็ อีกอย่างสาวเงินน่ะบ่ฮู้ว่าอันช่อง YouTube เนี่ยมันเฮ็ดจั่งใดจั่งใดแหน่นะพี่น้องก็ ฝากอ้ายเตียงเนาะเพิ่นเบิ่งแยงดูแลเบิ่งอันว่าอิหยังแหน่ผ่านหั้นสิผ่านให้ก็ให้อ้ายเตียงเฮ็ดให้พี่น้องสาวเงินน่ะบ่ฮู้จักอิหยังดอกว่าเฮ็ด YouTube มามันต้องเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้แหน่จั่งสิได้แนวนั้นแบบนั้นแบบนี้สาวเงินบ่ฮู้ดอกเนาะ เป็นแค่ว่าถ่ายคลิปลงนะพี่น้องเว้าอันนี้ก็ สาวเงินก็อาศัยไอ้เตียงเนาะเตียงช่อง Channel เพิ่นก็เฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สอนแนวนั้นแนวนี้สาวเงินก็เฮ็ด สาวเงินก็ยังบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้เงินแบบนั้นแบบนี้สาวเงินเงินจากรายได้จาก YouTube บางคนก็ถามมาหลายเนาะแบบว่ารายได้จาก YouTube เราไปเอาอยู่ไส แหน่เฮ็ดได้ใดจั่งได้ YouTube เฮ็ด YouTube ก็ได้เงินบ่ซั้นจั่งซี้สาวเงินบ่ฮู้ดอกพี่น้อง ว่าสาวเงินก็บ่เคยไล่เนาะบ่เคยเฮ็ดคือกันหาก็มาเฮ็ดนี่ บ่ฮู้ว่าสิได้เงินเดือนหรือบ่เนาะก็หาก็ผ่านไปพี่น้อง ผ่านไปยังบ่ฮอดเดือนเนาะสาวเงินหาก็ผ่านกด YouTube บางคนก็เฮ็ดนำหลังสาวเงินน่ะไปได้ไกลเด้พี่น้องเอ้ยไปได้ไกลถือว่ามีคนติดตามมียอดวิวหลายๆเนาะ สาวเงินก็เฮ็ดมาแต่โดน แต่ว่า สาวเงินมีคอนเทนต์บ่ดีหรือว่า มี ถ่ายคลิปธรรมชาติเนาะ มีคนเข้าเบิ่งบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะสาวเงินก็เลยนานผ่านจังซี้นะ สาวเงินก็เลยนานผ่านเนาะ ก็หันน่ะก็นั่นนะบางคนเฮ็ดนำดังเขาก็ได้เงินได้ทองไปหลายเลยนะพี่น้องเอ้ย เขาก็ผ่านกด YouTube ไปหลายเนาะมียอดวิวหลายมีคนติดตามหลายไปสาวเงินเฮ็ดแต่โดนแต่ว่า ยังบ่ได้เนาะหากก็ผ่านพี่น้องเอ้ย จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นแรงบันดาลใจให้สาวเงินคือเก่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สาวเงินคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวเงินก็เบิดแรงกำลังใจไปละเติบเนาะช่วงหนึ่งก็พอดีว่า เนื่องจากว่าบ่มีคนเบิ่งนะพี่น้องช่วงนี้ก็ยังบ่มีคนเบิ่งหลายนะมีแต่ว่ามันบ่หลาย เอาลงเป็น2-3มื้อก็ยังบ่ฮอด100นะพี่น้องค้างอยู่หั้นเลยเนาะค้างอยู่นั่น เท่าไรก็ยังบ่ฮอด100คนเลยหั้นนะ อย่างน้อยก็สาวเงินแรงบันดาลใจแบบมันขึ้นกว่านี้ก็ยังดีนะพี่น้อง แต่ว่าสาวเงินเป็นลงเป็นเท่าไรมื้อก็ยังแบบบ่ฮอด100นะ เป็นชั่วโมงยังมีคนเบิ่ง1 2 3คนไปหั้นนะพี่น้อง สาวเงินก็เลยแบบ เมื่อยนะท้อใจเพราะว่าช่วงนี้ก็ เงินก็ขาดเขินแน่เนาะก็ บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปลง เนื่องจากว่าบ้านเราก็แพงเนาะพี่น้องเอ้ยค่าเน็ตเราค่าอินเทอร์เน็ตเราก็แพงช่วงนี้ก็ เพราะว่ามันเป็นนำโทรศัพท์สาวเงินเนี่ยบ่รู้ว่าจั่งใดสาวเงินก็ได้ถามคนอื่นเนาะที่เฮ็ดในช่อง YouTube กันก็ เพราะว่าเราถ้า 10,000 กีบนี่เนาะพี่น้องเนาะ 10,000 กีบนี่ก็ ถ้าว่าเราเติมก็ได้อยู่2มื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮอด3มื้อ ได้อยู่2มื้อด้วย2วันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮายิ่งเอาคลิปลงหลายๆนะพี่น้องคือสมมุติว่าสาวเงิน ไปถ่ายคลิปเนาะแบบเก็บไว้เก็บไว้แล้วมื้อใหม่มาสาวเงินจึงเติมเงินแหละสาวเงินค่อยเอาลงบาทเดียวเลยเนาะทีเดียวเลยแบบ 4-5คลิปนะ มื้อเดียวเนาะพี่น้องถ้าว่า มี3หรือว่า4คลิปเนี่ยบางเทื่อก็บ่ฮอดเนาะก็ถือว่าบ่กุ้มมื้อเนาะหรือว่ามื้อเดียวหั้นแหละเงินนี่ อัน 10,000 กีบนะถ้าว่ามีคลิปหนึ่งหรือว่า2คลิปนี่ที่เอาลงก็ มื้อกว่าหรือว่า2มื้อประมาณเนี่ยก็เบิดนะพี่น้อง มีคลิปหรือบ่มีคลิปเอาลงก็ประมาณ2มื้อเนาะสิเข้า3มื้อก็บ่ฮอดนะพี่น้อง ถือว่าเปลืองขนาดเนาะสาวเงินบ่ไหวเด้พี่น้องบ่ว่าบ่ไหวนำบัตรเติมเงินเนาะ ช่วงนี้ก็ไปไสมาไสค่าน้ำเมือกน้ำมันก็ถือว่าแพงนะพี่น้องเอ้ยหยังก็แพงเนาะการซื้ออยู่ซื้อกินในบ้านในเมืองก็แพงขนาด ขึ้นมาเมื่อ แต่ว่าเรื่องหาเงินหาคำนะ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ลงเนาะอิหยังก็มีแต่ว่าราคาถูกคือสาวเงินก็เฮ็ดถ่านเนาะเฮ็ดถ่านก็พอได้ ขายใช้สอยอันน่ะ พอได้ซื้อนั่นซื้อนี่ภายในครอบครัวเล็กน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเฮ็ดได้เนาะก็บ่ได้ง่ายเฮ็ดถ่านก็เสียค่านั้นค่านี้ น้ำมันจักรตัดอิหยังอะไรจังซี้แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ขายก็ถือว่าราคาถูกเนาะเพราะว่าช่วงนั้น 17,000 กีบพี่น้องเอ้ยสอบถ่านแต่ว่าสาวเงินบ่ได้เฮ็ดเนาะช่วงนั้น มาปัจจุบันนี้ 14,000 13,000 พี่น้องเอ้ยสอบถ่านเนาะ โอ้ยเรื่องหาเงินหาคำน่ะคือว่ายากเนาะอัน ยังอยู่ได้กินหั้นนะเครื่องอิหยังก็แพงแพงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีหยังก็มีแต่ว่าโควิด-19 พี่น้องเอ้ย สาวเงินก็ดีใจหลายเนาะ สาวเงินก็หากะผ่านกฎ YouTube จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะเป็นแรงบันดาลใจในพี่น้องเอ้ยสาวเงินก็เฮ็ดคลิปมาแต่โดนนี่เนาะแต่ก็ยังหากะผ่านกฎ YouTube แล้วก็ยังบ่ได้มีอิหยังนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้มีอิหยังเนาะ บางคนเฮ็ดนำหลังสาวเงินก็โอ้ยเขาไปไกลแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าเขาไปไกลพอสมควรนี่เนาะเขา อันนั้นเลยนะพี่น้องเอ้ยได้เลยเนาะ สาวเงินนี่ดิหากะผ่านกฎ YouTube พ่อแม่พี่น้องอิหยังยังบ่ฮู้นำเพิ่นนะ จังใดก็ฝากพี่น้องทุกคนนั่นแหละเนาะเป็นแรงบันดาลใจให้สาวเงินนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก่อนจากไปก็สาวเงินก็สิ ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกครั้งเนาะพ่อพี่น้องสาวเงินก็ดีอกดีใจหลายเนาะที่เพิ่นได้โอนเงินมาให้พ่อพี่น้อง ใช้ภายในครอบครัวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จังใดก็ ฝากช่องคือสาวเงินว่าคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยสาวเงินก็ ช่วงนี้ก็แบบเมื่อยหลายเลยอีกอย่างก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปอีหยังลงก็ เอาลงแบบบางคนนะเอาลงแบบเก่าแน่ๆนี่เขาก็บ่อยากเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาวเงินก็บ่ได้ค่อยไปใส่เนาะ แล้วก็บ่ได้มีคอนเทนต์ดีๆบ่ได้มีอันคลิปวิดีโอดีๆให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ย สาวเงินก็บ่ได้ค่อยไปใส่เนาะช่วงนี้ก็ บางมื้อเนาะบางมื้อก็เอาลงบางมื้อก็บ่ได้เอาลงเพราะว่าเราเนื่องจากว่าบางมื้อก็บ่ได้มีเน็ตนะพี่น้อง บางมื้อก็เอาลงเนาะช่วงนี้มันก็ สาวเงินบ่ลงก็มัน ค่าเน็ตแพงแน่ก็มันบ่ค่อยว่างแน่นะพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาตัดของตัดคลิปอีหยังบางเทื่อเราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปนั่นไปนี่ไปเวียกนั่นเวียกนี่นะ หาหญ้าบงหญ้าแบ้หาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปมันก็บ่ค่อยมีเวลานะพี่น้องมาตัดคลิปมันก็โดนเติบเนาะ สาวเงินก็บ่ได้ค่อยเอาลงพ่อแม่พี่น้อง จังไดก็สาวเงินสิถ่ายพยายามถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอตัวไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ